สวัสดีครับ
Chocolate.
สวัสดีครับ เอ่อ ไม่ทราบทำอะไรครับ
Brown.
ขายอะไรครับ สาย
Chocolate.
ขายอะไรนะครับ
อภิชาเล็ก
ขายไอติมช็อกโกแลตเหรอครับ รสอื่นมีไหมครับ
One.
รสอื่นมีไหมครับ
That's one pump.
อ๋อ ช็อกโกแลตเหรอครับ ขอบคุณครับ เท่าไหร่ครับ
สบายค่ะ
สิบบาทค่ะ โอเคครับ สิบบาทติดไว้ก่อนได้ไหมครับ
ค่ะ
มีรสมะนาวไหมครับ
มีค่ะอาปาเอาสอ
อ่าช็อกโกแลตคืนไปค่ะ ครับ
ครับโทษครับ
ครับ ไหนรสมะนาวคะ
ว่าจะตัวตาจาบีเจ
เอามะนาว เอามะนาวอันนึง
Ice cream, come
ค่ะ
ค่ะ
and get it.
อ๋อ เอามะนาวครับ มะนาว
Mint.
อืม โอ้โห
อาบีให้ชิ
ใส่วิปครีมด้วยครับ ใส่วิปครีมอันนี้ด้วยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
เราว่าจะ
ครับ เออเท่าไหร่ครับ
One.
ทำไปค่ะ
That's one coin.
สิบบาทค่ะ เอาสตรอเบอรี่ด้วยได้ไหมครับ เอาสตรอเบอรี่ด้วยได้ไหมครับ
ว่าจะไปที่ที่ด้วยค่ะเอาว่าทอดสีเด
สตรอเบอรี่ค่ะ
เอาว่าทอดสีเดไหม
เอาได้ครับ อันนี้อ่ะ เอาสตรอเบอรี่กับอันนะครับ
จ้ะ
จ้า <coughs>
Vanilla.
อันนั้นไม่ใช่สตรอเบอรี่นะครับ อันนั้นกล้วยหอมครับ
Yellow and ye-
สีเหลืองกล้วยหอมครับ
yellow.
เอา
สตรอเบอรี่สีสีชมพูครับ
Vanilla.
ค่ะ
อ้าว ขอสตรอเบอรี่ครับ
Strawberry.
อืม ครับ ใส่วิปครีมด้วยได้ไหมครับ
ค่ะค่ะ
Strawberry.
ได้ค่ะ
Let's add some grape syrup.
โอเค
ว่าค่ะ
เก็บตังค่ะ
One. That's one coin.
สตรอเบอรี่ครับ ครับ เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่
สวัสดีค่ะ
ห้าบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ <coughs> นี่ครับ ห้าบาทครับ ห้าบาทครับ <laughs>